สวัสดีครับ ครั้งนี้นะครับจะส่วนนี้จะเพิ่มเติมในส่วนของการเช็คอีเมลแล้วกัน พอดีหน้าจอเดิมมันไม่มีในส่วนของการใส่อีเมลนะครับ แต่ผมสมมุติเหตุการณ์ให้อย่างนี้ไปแล้วกันว่าสมมุติว่าชื่อในช่องนี้ ผมต้องการให้ใส่เป็นชื่ออีเมลแล้วกัน ทีนี้นะครับในเรื่องของการเช็คอีเมลว่าผู้ใช้พิมพ์อีเมลถูกหรือเปล่าเนี่ยเราสามารถ ใช้ โค้ดสั้นๆได้ดังนี้นะครับ ผมจะใส่โค้ดในโมดูลแล้วกัน โค้ดในการเช็คอีเมลนะครับก็คือเนี่ยบรรทัดกลุ่มนี้ นะครับ หลักการก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเช็คตัวอักษรนะครับ ถ้า เช็คแล้วตัวอักษรได้ตรงตามนี้นะครับ มันจะคืนค่า true นะครับ เข้าไปเก็บไว้ใน ตัวแปรตัวนี้นะครับ แล้วเราจะเอา ตัวแปรตัวนี้มาเช็คต่อว่าเป็น true หรือเป็น false ถ้าตัวหนังสือมันได้รูปแบบนี้มันจะเป็น true ถ้าเกิดตัวหนังสือมันไม่ใช่นะครับ มันพูดง่ายๆคือกลุ่มนี้เป็นการเช็คอีเมล ถ้ามันได้รูปแบบ อีเมลนะครับ มีตัว at มีตัวจุด มี ตัวอักษรอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะแสดงคืนค่า true ออกมา แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ใช้เขาไม่ได้พิมพ์ในรูปแบบของอีเมล คือไม่มี at เนี่ย มันก็จะคืนค่า false โอเคครับ พอมันคืนค่า true ปุ๊บนะครับ ก็ไม่มีอะไร เราก็จะ return ค่า true กลับไป ก็จะไม่มีอะไรมาก ที่เราจะคิดเลยคือตรงที่มันเป็น false แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเช็คแล้วนะครับ มันไม่ใช่รูปแบบอีเมล มันจะคืนค่า false มาให้ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็จะ return ค่า false กลับไป พร้อมกับเราจะมี message แจ้งมาด้วยว่า อะไรก็ว่าไป ในกรณีที่ไม่ใช่อีเมลนะครับ ก็ จะให้มี message แจ้งเตือนอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงเริ่มต้นพิมพ์โค้ดพวกนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งาน นะครับ เราก็จะ ทำในปุ่มบันทึกนะครับ ทำในปุ่มบันทึกเช็ค โอเค เราจะเช็คนะครับ เช็คว่า ของเดิมเนี่ยเราเช็คว่าต้องมีข้อมูล และที่เราจะเช็คเพิ่มอีกว่าถ้ามีข้อมูลแล้วก็ต้องเป็นในรูปแบบอีเมลด้วย เราก็ตัวอย่างการใช้งานคือตัวนี้นะครับก๊อปมาเลยปั๊บ วางปุ่ม จริงถ้าเกิดให้เต็มรูปแบบเนี่ยมันต้องใส่ชื่อโมดูลด้วยนะครับโมดูล โมดูล1โมดูล1นะครับเป็นแบบนี้ ในวงเล็บแรกอันนี้คือ ชื่อ text box หรือตัวแปร string ที่เราต้องการจะเช็คอีเมลนะครับ ในที่นี้ก็คือตัวนี้ txt name นะครับ อันนี้ในกรณีที่ถ้าอีเมลผิดต้องการให้ขึ้น message box ข้อความว่าอะไรก็ใส่ไป เพราะฉะนั้นถ้าให้อธิบายบรรทัดนี้ก็หมายความว่า ถ้าอีเมลในช่อง txt name ผิด ให้มันออกจาก loop นี้ไปเลย ก็หมายความว่าถ้ามันผิดปุ๊บมันก็จะออกไปเลยครับ มันจะไม่มาทำคำสั่งกลุ่มนี้แล้ว มันจะไม่ save ไม่ clear ไม่โชว์ไม่ log ใดทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดรูปแบบอีเมลมันถูกปุ๊บมันก็จะมาทำ save ทำ clear ทำโชว์ทำ log ตามลำดับขั้นตอนไป โอเคนะครับลอง run ดูปั๊บ เพิ่ม ใส่ข้อมูลไปไม่ใช่รูปแบบอีเมลนะครับ ลองบันทึกดูซิ นี่อีเมลผิดนะครับ ถ้าอีเมลถูกล่ะ มี at และตัวอักษรหนึ่งตัว แค่นี้พอไหมจะยอมรับว่าเป็นรูปแบบอีเมลหรือเปล่าก็บันทึกปุ๊บ ก็ยังผิดอยู่นะครับ เพราะตัวนี้มันน้อยไป จากที่ทดลองรู้สึกว่าจะต้อง 2-3 ตัวแล้วมั้งครับ ดูซิอันนี้มันให้ยังยังไม่ให้อีก ตัวนี้ให้ยัง แสดงว่ารูปแบบก็คือต้องมีตัวหนังสือมี at แล้วก็มีตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรก็ประมาณ 2 ตัวขึ้นไปอะไรประมาณนั้น มีจุดด้วยนะครับ นี่เพิ่มได้แล้ว โอเคนะครับ รูปแบบอีเมลก็ ที่สำคัญเลยก็คือโค้ดกลุ่มนี้นะครับนี่โค้ดกลุ่มนี้ โอเค ลองไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ